สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้อง สบายดีตอนแลงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาอยู่ป่าอยู่ดงพี่น้อง เฮาสิมาตามล่าหาทางหนูพี่น้อง เฮาสิมาใส่กับพี่น้อง เฮามากับหมู่สองคน แถวๆ บ้านนี่แหละพี่น้อง ป่าแถวบ้านบ่าวชัยแหละพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้หมู่เฮากำลัง เฮาแยกกับหมู่พี่น้อง เฮาจะไปหาหมู่ก่อน บ่เห็นหมู่ เพราะว่าตอนนี้อยู่ป่าพี่น้อง รู้สึกว่าเสียวๆ อยู่พี่น้อง ไปพี่น้องไป ไปหาหมู่ก่อนพี่น้อง ไปแล้วก็ไปหาทางหนูนำพี่น้องไป บรรยากาศรอบๆ พี่น้อง เฮามาแยกทางกันแล้ว หาทางหนูแล้ว เฮามาพี้แล้ว เฮายังบ่เห็นหมู่ หมู่เฮาไปทางพู้นพี่น้อง เดี๋ยวจะไปหาหมู่ก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันพี่น้อง คอยเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง ซึ่งตอนนี้เฮาก็เจอหมู่แล้วพี่น้อง โอ้ กว่าสิพ้อกันพี่น้อง อยู่ป่าอยู่ดง เสียวแวดๆ อยู่พี่น้อง เฮาบ่เคยมาแถวนี้ โอ้ ต้นกระเดาเขากันเลย เสื้อกระบอกนำบ่เฮ้ย มันจะมีเสื้อกับอันนั้น โอ้ย เป็นตากระแตอยู่นี่ ต้นอันนี้นะ ป่าตัวนี้นะหอมขนาด ป้าด บัวไม้อันนี้นะ มดส้มนั่นสิเฮ็ด มดกัดบ่ เออ คันเอาไผ่ลงไปมันก็เป็น ว่าเป็นตาไปนอนม่วนแท้ บ่ ต่อไผ่ลงไปนะ อ๋อ คือสิต่อไผ่ลงไปอีกบ่นี่นะ น้องนะ เฮ็ดตูบคักแน่ โอ้ ก็จบอยู่แล้วคันนี้นะ ยามเกี่ยวข้าวแล้วก็ฉลองนั่นแหล้วคันแบบนั้น เจ้า คักอยู่แล้วคันแบบนั้นเฮ้ย จะเอาปลาบ่วงปล่อยนะวะ คิดว่านะ สิปล่อยนำจักถุงสองถุง ไว้ตึกบัดยามเกี่ยวข้าวแล้ว บ่
จักแล้ว
ตอนนี้ค่ำแล้ว เริ่มสิบ่เห็นทางแล้ว ตะเว็นตกดิน เริ่มสิว้าเหว่แล้วคันแบบนี้นะ บรรยากาศก็เริ่มสิวังเวงแล้วพี่น้องเอ้ย รู้สึกบ่ค่อยดีเลย รู้สึกว่าตอนนี้อยู่ในมุมอาณาเขตที่ไว้ใจบ่ได้ ออกมาตั้งแต่ 4 โมง ณ ตอนนี้มันก็จะฮอด 6 โมงแล้ว 5 โมง แต่ตะเว็นมันตกเร็วพี่น้อง ยังบ่ทันเบิดพี่น้อง ยังหลายอยู่ ใส่กับ มื้อเช้าสิมาหรือบ่ ต้องลุ้น ต้องเบิ่งต้องชมพี่น้อง บ่ได้ใส่โดนแหละ อาโก ต้นไปนะ ต้นแม่แต้บ่ ผีเสื้อสมุทรพี่น้อง หรือว่าแมงกะเบือนั่นนี่พี่น้อง โอ้ กำลังหาหม่องนอนเนาะ ค่ำแล้ว รู้สึกว่าเฮาก็ว้าเหว่อีกแล้ว จักหมู่ไปทางใดอีกแล้ว น่าจะอยู่พุ้น เสียงคากๆ อยู่ ตอนนี้อยู่ในหนทางพี่น้อง ว้าเหว่มากเลย หาหมู่อีกแล้ว เย็นเจี๊ยบ มืดแล้วพี่น้อง มืดแล้ว จั่งใดแต่มันบ่ทันแล้วเนาะ หาอยู่หากินมันสิได้บ่มื้อนี้พี่น้อง โอ้ ออกแบบนี้ คักอีหลี เสิร์ฟเบ็ดกบเด้ คิดเห็นแต่ตอนยังน้อยดอกแบบนี้ ฮ่องแบบนี้ เจอแต่ผีเสื้อแท้ ยาวๆ โลดพี่น้อง พู้น หมู่เฮาอยู่พู้น กำลังสิสำเร็จ เฮากำลังสิแล้ว ภาพก็สิสั่นสิมัวแหน่จักหน่อย ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาอยู่ในวงเวียนป่าใหญ่ ที่แสนจะน่ากลัว เขาเจ้าว่าหนูหลาย เฮาก็เลยมาลองเบิ่ง โอ้ คักอีหลีหม่องนี้นะ เอาอันเต็นท์มากาง นอนลมชมวิวยามมื้อเช้า รับอากาศน้ำหมอก น้ำหมอกอีหยังเป็นหวัดอยู่ อุปกรณ์ก็หนักขนาด เลี้ยงงัวนะมาฮอดพี้ บอกก็ได้ขึ้นมาฮอดพี้ ขึ้นมาฮอดพี้นะ โธ่ ถือว่าพอแฮงอยู่ มีได้เคอเด้อ ฮอดพี้นะ มาไกลๆ หนึ่ง นกน้อยนี่ ฮ้องคักอีหลีนกอันนี้ บ่เคยเห็นเด้อกับแบบนี้ <laughs> มดส้น น่าจะกับมดส้นกัด อ้าโห
ยามแย่
โหดอีหลี
เด้อ สิมาเลาะแย่ตะมวนใส่กับ
โหดอีหลีบ่ ยามมันนะบ่ เดือน 3 เดือน 4 บ่ โหดอีหลีได๋ <coughs> หม่องเหลือกับหม่องนั่นอีหลีลอนี่ งูมานอนเฮียงอ่อนรอเลยวะ โพดดอก เอาละพี่น้อง มาฮอดนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากเนาะ สิได้ปิดคลิปก่อนพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบมกขอบใจเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวชัย ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องเนาะ เฮาใส่บ่ทันแล้วซ้ำพี่น้อง ตอนนี้ก็มืดแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ สบายดี